สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้ Tasanee Boonmak Channel นะคะ ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ยังอยู่ในเรื่องราวของกวักมรกตนั่นเองนะคะ ต้นไม้มงคลเนาะ ไม้มงคลที่ทุกบ้านควรมีนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเนาะ เล่าแบ่งปันกันว่าการขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตนี่มีแบบไหนบ้างนะคะ เรื่องของ การขยายพันธุ์นะคะ กวักมรกตนี่รู้สึกว่าเขาจะขยายพันธุ์ได้ ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแยกหน่อ การตัดกิ่งออกมาชำในดินนะคะ หรือแม้กระทั่งการชำในน้ำนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ การเอาใบ ตัดเอาแต่ใบนะคะ มาปักลงดินก็สามารถงอกขึ้นมาเป็น ต้นขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกันเนาะ ลักษณะของต้นกวักมรกตนะคะ เขาเป็นพืชที่ทนนะคะ ฟอกอากาศได้ด้วย แล้วก็ทนอึดนะคะ ที่แบบว่าเขาไม่ต้องการแสงแดดมาก หรือว่าน้ำมากนั่นเองนะคะ อุณหภูมิพอเหมาะ เขาก็สามารถที่จะเติบโตให้เราได้ยลโฉมเขานั่นเองนะคะ ยิ่งบ้านไหนถ้าสามารถเลี้ยงจนเขาออกดอกได้นี่ถือว่าโชคดี ด้วยนะคะ โชคดีมากนั่นเองนะคะ ก็เป็นต้นไม้แห่งความเชื่อนะคะ ความเชื่อว่าปลูกแล้วจะมีโชคลาภเข้าบ้านนั่นเองนะคะเนาะ วิธีการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มา พูดคุยเล่าแบ่งปันกันนะคะ เรื่องของการขยายพันธุ์เนาะ หรือว่าใคร จะสามารถนะคะ สามารถขยายพันธุ์เขาเนี่ย การขยายพันธุ์ก็อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนที่เขามาขยายพันธุ์กวักมรกตเนี่ย เราสามารถทำเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะคะเนาะ สำหรับต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลนั่นเองนะคะ ใครได้รับ ก็ดีใจนะคะ คนที่ให้ก็มีความสุขนั่นเองนะคะเนาะ ต้นนี้ก็สวยงามมากนั่นเองนะคะ ดูสิคะ เขามีความน่ารักในตัวเองนะคะ แอดเองก็ปลูกเขาไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อย ได้ดูแลเขาเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยังอุตส่าห์ งอกขึ้นมาให้เราเชยชมนะคะ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวย ความน่ารัก ความอึดอยู่ในตัวนะคะ ความแข็งแรงของเขาเนี่ย แล้วก็เราไม่ต้องดูแลอะไรเขามากนะคะ ไม่ต้องให้น้ำเยอะนะคะ ให้แดดพอเพียง ให้แดดพอเหมาะพอเจาะนะคะ ไม่ต้องแดดแรงมาก เพราะว่าแดดแรงมากเนี่ยเขาจะทำให้ใบเขาจะออกสีแบบเขียวอ่อนๆนะ อันนี้เขาจะอยู่ในแดดแรง แดดเยอะนะคะ ใบเขาก็เลยจะเป็นสีเขียวอ่อนนั่นเองนะคะ แล้วมันก็จะเกรียมแดดนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเราเอาเข้าร่มนะคะ โดนแดดนิดหน่อยเนี่ย ใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็มันวาวนั่นเองนะคะ วิธีการดูแลใส่ปุ๋ยนะคะ การดูแลก็ง่ายๆนะคะ เขาก็จะอยู่ ในที่รำไรรำไรนะคะ ไม่ต้องการแดดเยอะแล้วก็อยู่ในที่ร่มได้นะคะ การรดน้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าดินเขายังแฉะอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องรดก็ได้นะคะ คือจริงๆเราจะหายไปหลายๆวันเขาก็ยังสามารถที่จะทนอยู่ได้นะคะ เพราะว่าต้นเขาเนี่ยอวบน้ำนะคะ เขาจะดึงน้ำอยู่ในลำต้นเขา ดังนั้นเขาก็เลยมีชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ก็รดน้ำไม่ต้องบ่อยนะคะ แล้วก็การใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยเม็ดธรรมดานะคะ ที่เราใช้ดูแลต้นไม้พืชไม้ดอกไม้ประดับธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นเม็ดเนาะ โรยเดือนละ1หนนะคะ แล้วก็ปรุงดินบ้างอะไรนี่นะคะ พรวนดินเขาบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาหนาแน่นไปนะคะ ก็ไปแยกนะคะ แยกกระถางออกนั่นเองนะคะ เขาจะได้ขยายพันธุ์ออกไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนในน้ำก็สามารถเปลี่ยนน้ำทุก7วันได้นะคะ หรือว่าเราจะเติม เขาเรียกว่า น้ำยานะคะ เติมน้ำยาเร่งให้เขาเจริญเติบโตเร่งราก ก็จะมีพวก เอ็มร้อยอะไรพวกนี้นะคะ น้ำยาเครื่องดื่ม ชูกำลังนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆนะคะสำหรับวิธีการนะคะที่เราจะไปทำการขยายพันธุ์กันนะคะ วันนี้ก็มาเล่าเกริ่นไว้ก่อนนะคะ มาเล่าเกริ่นเรื่องราวว่าเอ๊ะเราจะขยายพันธุ์แบบไหนดีนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแยกหน่อหรือว่าการปักชำตัดกิ่งเขาแล้วก็ปักชำลงดิน หรือว่าจะเอาใบของเขานะคะ ตัดใบเป็นข้อๆเนี่ยเป็นใบๆเนี่ยไปปักลงในกระถางนะคะก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตัดกิ่งของเขาไปชำในน้ำก็ได้อีกเช่นกัน หรือว่าเอาใบของเขาเนี่ยไปชำในน้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวน่ารักน่ารักอีกวันหนึ่งนะคะ ให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้โชคดีมีความสุขค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ